3 วิธีที่คุณจะเอาชนะโชคชะตา เป็นไปได้ยังไงที่มนุษย์คนหนึ่งจะกำหนดโชคชะตา หรือเอาชนะโชคชะตาของตัวเองได้ เป็นไปได้ค่ะ มี 3 วิธีดังต่อไปนี้ วิธีที่ 1 คือคุณต้องสร้างโอกาสขึ้นมาด้วยตัวของคุณเอง อย่ามัวแต่รอคอยโอกาส เพราะอะไร โอกาสไม่สามารถเกิดขึ้นเองได้บ่อยๆ คุณต้องเป็นคนลงมือสร้างโอกาสขึ้นมา หาวิธีต่างๆที่จะมองหาโอกาส คุณต้องสร้างโอกาสต่างๆด้วยตัวคุณ เอาตัวคุณเข้าไปอยู่ในที่ที่มีโอกาส เอาตัวคุณไปเรียนรู้ เอาตัวคุณเข้าไปอยู่ในสังคม ที่จะเกิดการสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเอง หรือแม้กระทั่งการสร้าง connection และรู้จักกับคนใหม่ๆ คนแปลกหน้าค่ะ มันเป็นวิธีที่เพิ่มโอกาสให้กับคุณ อย่างเช่น คุณต้องทำธุรกิจ คุณก็เข้าไปรู้จักกับนักธุรกิจ ถ้าคุณต้องการลงทุนก็ไปรู้จักกับนักลงทุนค่ะ หรือถ้าคุณต้องการมีความรู้แบบเก่งฉกาจ คุณก็ไปหานักวิชาการตัวยงทั้งหลาย เพราะฉะนั้นจงนำตัวเองสร้างโอกาสเพื่อคุณจะได้รับโอกาสนั้น 2. คุณต้องตัดสินใจ เมื่อคุณเจอโอกาส หลายคนบอกว่า โอกาสมันมาตอนที่ฉันยังไม่เหมาะ โอกาสนี้มันมาตอนที่ฉันยังไม่พร้อม ฉันยังไม่สะดวกที่จะทำมันในตอนนี้ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะทำมันได้หรือเปล่า ฉันขอเป็นโอกาสต่อไปแล้วกัน คุณต้องตัดสินใจค่ะ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจ โอกาสนั้นอาจไม่ได้กลับมาหาคุณอีก ดังนั้นวันนี้ การตัดสินใจที่จะเลือกรับเป็นหน้าที่ของคุณและมันสำคัญมาก หากคุณรอความพร้อมวันนี้ อะไรก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ วันไหนก็ไม่สามารถเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นความพร้อมไม่มีอยู่จริง สิ่งที่มีอยู่จริงคือคุณทำเมื่อคุณมีโอกาส ดังนั้นคุณต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเลือกรับโอกาสเป็นสิ่งที่2ค่ะ สิ่งที่3คือ เมื่อคุณมีโอกาสแล้ว คุณตัดสินใจแล้ว สิ่งที่3คือการลงมือทำทันที อย่ารอค่ะ นาทีเดียวก็ไม่ต้องรอ วันเดียวก็ไม่ต้องรอ เริ่มต้นเลย เริ่มต้นจากอะไร เริ่มต้นจากคิดก่อน ฉันได้โอกาสมาแล้ว ฉันตัดสินใจจะทำแล้ว ฉันจะต้องเริ่มต้นอย่างไรดี วางแผนการคิดโครงการต่างๆในหัว และเริ่มต้นกระบวนการ ถ้าคุณต้องเรียนรู้ คุณก็ต้องเรียนรู้ทันที ถ้าคุณจะต้องฝึกฝนทักษะพัฒนาตัวเอง คุณก็ทำได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ3วิธีนี้ คุณจะกำหนดโชคชะตาให้กับตัวเองได้ จำไว้นะคะ 1. สร้างโอกาสให้ตัวของคุณเอง 2. ตัดสินใจเลือกรับโอกาสนั้น 3. ลงมือทำทันที คุณจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของคุณได้แน่นอน ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใน เพจนับหนึ่งให้ถึง10